นั่นคันมันเป็นคือซุเที่ยว่า
เลขเดาเลขเดาพี่น้อง
แต่เก่ามันก็คัน19มันก็เป็น09มันก็เป็น19บ่19มันก็29 ข้อยเคยซื้อข้อยเคยถูกหลายหลายแต่กี้ก็จั่งซี้ล่ะข้อยซื้อ
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด แล้วก็สองเก้า
เออก็กลับเอาข้อย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อ่า
ข้อยบ่ได้ฝันเดะ
เอาอีแม่คือ
เมื่อได้ง่ายมันเพื่อได้ตัวหาหนึ่ง
ฮะหาหนึ่งก็ถือบอก
โอ๊ยเลขคุณถือฮอดสามตัวเนาะเลขลาวถือฮอดสามตัวเนาะถือซุมื้อบาทละมื้อข้อยบ่ซื้อบ่บ่ค่อยยาก
พ่อแห้งบอก ป๊าด ห่วยว่าธรรมดาตัวนี้
ว้ายกินมาหลายชีวิตตรงนี้เหลี่ยมเรียนหวดเรียนมื้อมื้อ
ที่ ที่แรกหนูว่าสิไปนะหนูว่าอันมือใดก็ขี่
เขาบ่ได้ไปนำลาวตั่ว
ขี่ผ่านเฮือนซะก่อนว่าแม่เนากับอันพ่อแห้งอยู่บ่
แต่เลขสามตัวข้อยซื้อเนาะ256 2562เนาะข้อยยังถูกเนาะเลขสามตัว
เออ
ตัวละห้าบาทก็ซื้อเล่นซื่อๆ
เอาเจ้าถือฮอดสามตัวคนตีเดี๋ยวนี้
ซื้อตัวข้อยก็ซื้อทั้งตัว
โอ้ยแม่
ข้อยก็ซื้อห้าบาทข้อยซื้อเราไปซื่อๆมันหาถูก
ค่ะ
บาดนี้บ่ได้เฮ็ดเดะว่าแต่ข้อยไปเฮ็ดบุญข้อยจักสิซื้อตัวใดจั่งว่านั่งเว้าอยู่นี่ล่ะ
อืม จ้ะ
ซื้อตัวใดล่ะพ่อใหญ่ว่าว่านั่นโต๊ะนั่งน่ะจักสิได้ตัวใดข้อย
นั่งอันอันปกติเลขนั้นได้มาแต่ไสก่อนที่ถือว่าหันน่ะ
โอ๊ยก็ยังว่าเว้าให้ฟังก็ยังว่าเลขอันเดาก็ยังเว้าให้ฟัง มันออกจั่งซั้นมันเป็นจั่งซี้เลขหุ้นคือกันข้อยก็เชื่อเราว่ามันออกซั้นออกจั่งซี้ข้อยก็ซื้อไปแต่ว่าน่ะเดี๋ยวว่าผีบ้าหยังคันว่าออก92ข้อยก็ซื้อ62ข้อยก็ถูกเนาะ
เลข โอ้อีแม่เก่ง
บาดทีนี้มันซื้ออันนั้นออกข้อยก็ว่า4994ข้อยก็ถูกเนาะ
เก่งเอา โอ้
พอเขาก็ก็ตะแรกไปกลับไปที่ตู้ไม้ไม่ไง
ฮะ
มันก็มาตะแรกมาหัน
ไปรดสวน
บ่
ไปตัดตัด
ที่แรกหนูว่าสิออกไปนะหนูมาแต่หาแม่น้อย
เออ
หนูก็เลยว่าสิไปหาอันยายเน่าคิดฮอดยายเน่าบ่ได้ไปหาเราหลนแล้ว
อันเดียวว่า กินกินยากอะบะกินแบบบ่ได้ค่อยค่อยถูกเหยียบสามมื้อก็ถูกสามมื้อเนาะว่างั้นข้อยก็เลยมาบ่ซื้อแต่มื้อวานนี่ล่ะข้อยยาก
เลขลาวบ่เลขลาวบ่
เออ เออข้อยบ่ได้ซื้อ
เลขลาวก็ถูกเลขไทยก็ถูก
ถูกตั่วมื้อนั้นถูกเลขลาวให้แล้วข้อยมาซื้อเลขอันอันก็ถูกสามตัวเนาะ
โอ้
<laughs> ข้อยหัวว่าซั่นซื้อว่าแต่ถูกก็ถูกแล้ว
ถูกถูกเลขอีหยังห้าบาทนั่น
เลขสามตัวเลขลาว
ป๊าดถูกงวดก่อนพุ่นบ่
ถูกมื้อวานงวดว่างหั้นก่อนนั่นล่ะงวดว่างหั้นก็ถูกเที่ยเดียวมื้อ
อืม
ตอนนั้นก็ตอนนั้นว่าซื้อ
เดียวมันยากนำบุญบ่ได้ซื้อ
อื
มันยาก
ม
ยากเลยบ่ซื้อ
มันลาวนั่นถูกสามงวดติดบ่แม่
โอ๊ยถูกซุมื้อเลยถามว่าไงคันข้อยซื้อแต่เดียวหัวจนว่าแนวอื่นซื้อจั่งใดก็ไปถูกเนาะบัดซาซื้อผีบ้า78
ป๊าด
79บ่ไปซื้อมาถูก
เขาก็ถามว่าเอาตัวใดนี่
เออ
บอกไปเลยแล้วแต่สิคิดเอา
บ่ได้บอกไผแล้วซื้อเอาเองหั้นแหล้ว
แล้วแต่สิคิดเอาอะติ
จั่งว่าล่ะเดี๋ยว
ซื้อเข้าไปที่ไหนสิ
เออ แม่เนานี่ส่วนมากเพิ่นสิสิจับเอาโลดเด้พี่น้อง ตัวใดตัวใดก็แล้วแต่เพิ่นสิจับเอาโลดเด้
บ้านบ่ได้เลขอยู่เฒ่าคู่ขาโทรมาอยู่บ้านโป่งว่าสิโทรมาคือมิดอิ่มทิ่มบุนี่
บ่
อ่าแม่ไหนมันก็บ่คือบ่โทรมา
อ๋อแม่ไหนบ่
เป็นจั่งใดบ่คู่ขาข้อยว่าโทรมาหาข้อยอยู่มื้อหนึ่ง
โทรมาหาแม่บ่ จ้ะ เลามาเล่นนำแม่บ่
โทรมาแต่บ้านมาเด่นโทรมาซื่อๆนี่ล่ะ
จ้ะ
โอ๊ยบ่ได้ไปทางไหนล่ะบ่ไหนเอ้ยซั้นดอก
เฮ็ดจั่งใดอยู่เดี๋ยวนี้แม่เนาบ่ว่าบ่
อาอยู่
ถูกเลขบ่มาถามบ่
เลาก็ถูกอยู่เลาบ่ถูกหลายเลาว่าข้อยก็ถูกอยู่ตั่วแม่ข้อยบ่ซื้อหลายโอ้ข้อยก็ซื้อเทื่อข้อยซื้อ50น่ะต้อยคุ้มข้อยซื้อซื้อหยังน้อยน้อยเลาว่า
อ๋อ อืม ตัวใด
อ่านึกก็ซื้อ
อ๋อ51
ซื้ออิหยังนำนี่เงินหมื่นเงินพันสิไปหยังพะนะมันเลยสิเฮ็ดให้ก็ได้นั่นน่ะได้นำเลาได้ใส่บุญบ่ได้โมบุญเขาพอดีตั่ว
ค่ะ ค่ะ มีแต่ข้อเลขนำกันตัวนี้ ไปทางพุ่นกับพ่อชัยเพิ่นว่ารู้จักแม่เนาอยู่ตัวนั่งขายของนำกันรู้จักพ่อชัยอยู่บ่แม่
ใช่
บ้านไอ้โคกใสบ่ฮะ โอ้บ่แม่นแม่นบ่
อือ
โป่งแดง เอ้าพ่อชัยกับแม่อั่นอันนั้นนะที่เรานั่งขายของเฮียงเจ้าแต่ก่อนนั่นเนาะแม่เนาะเก่งเอาเว้าเอาเนาะ
ข้อยก็เว้าไปจั่งซั้นน่ะมันมาแม่ จั่งใดบุ
ค่ะ
ข้อย83ข้อยก็ซื้อ38 83
ฮะ
63ก็ถูก30บาทถูกน้อยน้อยข้อยมาถูกว่าหั้นจั่งเป็นร้อยสิกว่าซื่อซื่อ
แปดสามก็ถูกหกสามก็ถูกศูนย์เก้าถูกบ่
09ข้อยก็มาคู่กันกับ56นี่ก็ถูกนี่
หกหนึ่ง
มันก็มาถูกอันกันกับอัน
ห้าหนึ่ง
มันก็ออก อั่น09มันก็ออกกับ51แหละ
อือ
ถูกกันข้อยซื้อ 19ตั่วข้อยบ่ซื้อ09ข้อยแรกก็ว่าสิเอา09ข้อยว่าเอา19ซะข้อยเลยว่า
เจ้าถูกห้าหนึ่ง
เอาแต่51น่ะต้อย
ก็เลยถูกมันสั่นเข้าบนล่างเลยเนาะ
อืม
อะแม่เน่านะคะท่านผู้ชมเป็นจั่งใดปู่จานเรา
จักสิได้จั่งใดจั่งว่าน่ะไปหาเอาเลข
ปู่จานเราเดะ
ปู่จันก็บ่ไปไร่ไปนาข้อยบ่ไปนาเนาะ
เจ้าอยู่เรือนแม่นบ่นี่
ข้อยบ่ไปนาหลายมื้อเดะ
อ๋อจ้ะ
โดนมื้อแล้วเดะขาข้อย อั่นลุย อั่นมันปวดแหมหัวเข่าข้อย
เอายาทาแม่
จั่งว่างวดนี้ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาได้ตัวใดแหล้ว
อืม
ข้อยไปนำเขาอีเขียวไปนอนนำเขานอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นนอนเรือนคนนอนบ่เป็นตื่นแหมจ้ะมันบ่ได้นอนคนมันหลาย
มันบ่แซ่บแหล้วนอนเรือนคนเนาะบ่ได้ฟงได้ฝันหยังแหล้วเนาะ
นอนบ่แซ่บ บ่ว่าจักสิเดาตัวใดจั่งพิจารณา
ฮ้วยเดาให้มันถูกแล้วถูก
ถ้าแปลว่าเราน่ะบ่ว่าน่ะเราอยู่หลวงกูเมียกูน่ะมีหัวคิดของหัวแตกบ่พวกอยู่
คือว่าไปแต่อยากหัวแต่ว่าเลขเดาถูกมาสามงวด
เราตัวเขาว่าไปเอาไสเดะถามว่าหยังเขาว่าไปเอาไสล่ะข้อยไปเอาอิหยังเป็น
พี่น้องฟังเอาเด้อแม่เนาสิเว้านี่เจ๊ตังถามนี่ คือบางคนอาจจะบ่เข้าใจว่า ที่ว่าถูกถูกมาได้จั่งใด
ว่า
ถูกญ้อนว่าเจ้าของคิดเอาคิดมัก
คิดเอาคืออยากซื้อก็ซื้อไปซื่อซื่อเดะน่าถูก
เออ แม่เนาเพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้องเลขของแม่
ว้ายข้อยถูกว่างหั้นข้อยถูกซุเที่ยโดนอยู่ถูกเลข อั่น เลขลาวจั่งถูกดีเว้ยเฮ้ย
เลขลาวเด้คิดเอาคือกันบ่
ว้ายมึงออกอีหลังอีเหลี่ยมก็ถามมันไปเนาะ
ถามว่าออกตัวใด
มันก็ออกการจั่งซั้นซี้ข้อยก็หลุยลงมาเนาะ มันออก มันออกแนวเดียวออก94ก็ต้องซื้อ64มันก็ถูกบัดมันออก64ก็บ่ซื้อ94มันก็ออกเนาะบัดอิหยังล่ะเหลี่ยมโอ๊ยแม่ป้าอาซั้นมึงลองคิดก่อนว่า
อ๋อ
เดี๋ยวว่าว่าบัดนี้อันหยังมันบ่เป็น93ข้อยบ่ซื้อดอกว่าข้อยเว้าซื่อๆผมออกอีหลีบัดนี้แหมอ้าวห่ามึงเอ่้ยคันมันออกจนมันมันไปนำมันบ่ออกไกลกันเดะ
แน อืม
มันออก94ก็ข้อยก็ซื้อ 64เนาะ
โอ้ผมว่ามันออกเนี่ยนะมันออกสามสาม
บัดนี้มันมันมาออก 64อีก
ค่ะ
มันออก
แม่นบ่
สามสามกับเจ็ดแปด
สามสามครับ เออเจ็ดแปด
นะ มันออก64น่ะเดี๋ยวมันเป็น49ข้อยว่ามันออกอีหลี
บัดนี้งวดนี้ได้เอาเว้าให้ FC แหน่เดี๋ยวจะไปบอก FC
แต่ว่างวดนี้ก็ทันน่ะถ้ามันออกตัวไหนบ่ได้ซื้อเลขมันค่าไปทำบุญ
เอากันนี่เด้สามสามกับเจ็ดแปดเจ็ดแหม
โอ๊ย มันออกจั่งซั้น
เนี่ยจะเอาไปลงเดี๋ยว F ถ้าถ้าลงคลิปไป FC สิถามว่าอั่นโตใดล่ะมื้อนี้เพิ่นสิว่าแม่พ่อเฮงนี่แล้วเขาสิถามมื้ออื่นนี่
โอ้ย มันตัวใดแล้วบัดทีนี้ข้อยบ่ทันเห็นมันคือออกแปลกๆบุ้ย
วันที่สิบห้านี่แหม
มันออก มันออกอิหยังพ่อใหญ่
แปดเจ็ด
มันออกแปดเจ็ดกับสามสาม
ข้อยบ่ได้เบิ่งเดะคันนา
แม่น
เลขสามตัวมันออกเจ็ดสามสาม
เดียมาข้อยก็เลาก็เขียนให้ข้อยข้อยก็เฮ็ดเอาข้อยก็เว้าไปมันนั่นถูก
มันออกเจ็ดสามสามเนาะ
733 บ่พ่อใหญ่
กับแปดเจ็ดเนาะพ่อ
ก็แปดเจ็ดนะ
อ้าว
โตใดล่ะบัดนี้พี่น้อง
ซับ3จั่งใดน้อบาด
เอาฟังเอาเด้อให้แม่เนาคิดซะก่อน <laughs> เจ๊ตังก็บ่รู้อันนี้เพราะว่าแม่บ่ได้มีสูตรคือเขาบ่แม่นเลขฝัน
ข้อยบ่มีสูตรมีเขียนคือเฒ่าน้อยเดะ
บ่ได้สูตรบ่ได้เขียนบ่ได้ฝัน
ถูกดู๋แท้เดะแต่ว่าผมมันทันได้นั่นมาจั่งใดล่ะเลขเลขมันออกอิหยังล่ะหนิ
อันนี้บ่
มันออกอิหยังล่ะเฒ่า
ฮะ
มันออกอิหยังล่ะ
มันออกเจ็ดแปดเจ็ดกับสามสาม
33จั่งใดน้อบาดนี้
แปดเจ็ดกับสามสามอะให้แม่เนาเอาให้จักคู่
33บ่
สอเอาให้จักคู่หนึ่งบ่รึสอง
มันสิบ่เป็น 73บ่พ่อใหญ่
ฮะ
ฮึ
เอาตัวใดแม่
แล้วแต่ผิดคือเขา
ฝาก F
เจ้ามัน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 ตกมันมัน8อิหยังเกาะเอาเจ็ดไปใส่3แหล้ว มันก็เอาคันมันเป็นเก้าก็เอา93ไปใส่มันก็เป็น93เนี่ย
ฮะ
เก้าสามมันออกไปแล้วเหรอ
มันมันออก ออกมันก็ออกได้เนี่ยข้อยเสียหลักนำเจ้านี่ล่ะข้อยสิซื้อก็บ่ให้ข้อยซื้อมื้อมันออก
บ่ มันออกเก้าสามนะมันมาออกสามสามนี่เนี่ย
นั่น
เอา3มันก็ซื้อ93บ่
มันออกเก้าสามนี่จะมาออกสามสาม
นั่นล่ะมันก็ซื้อ 94มันบ่หนีไกล94 64ไปดีแล้วแม่นบ่
เออเป็นนั่นนะ
แต่ว่าเจ้าบ่ได้คือข้อยนั่นล่ะ
เจ้าอย่า
เออ
เจ้าขอ
เจ้า
ก็จะมาให้เจ้าคิดเอาข่อยได้ว่า
แต่ข้อย
ข้อยบอกซื่อๆเด้อว่าติบ่
บ่สิซื้อก็บ่ข้อยซื้อจั่งซี้นะข้อยซื้อไปข้อยได้เงิน
อื ม
เพิ่นมีแต่ขอข้อยตั่ว
เอาเอาเอาเว้าให้อีแม่เป็นอีแม่เป็นหลักซะ
เออนั่นละ
หมายความว่าพ่อเฮงนี่เว้าให้ฟังซื่อ
บอกทำก็บอกทุกฟังทีเนาะ
มันออก 73มันออก33แม่นบ่
ๆเนาะ ให้ขอแหน่ถือกันได้เนาะ
33บ่แฮ่งมันสิบ่เป็น7มันเลข3เนาะ
สรุปว่า
อืม
มันสิบ่เป็น73 37บ่เฒ่าแฮ่งมันจัดนั่น
เอาคิดคิดคิดคักๆซะก่อนเด้อจั่งบอก
ปลายมัน
FC แหน่ทางนี้ก็สิเอานำอยู่
33 เนาะ
เอา
ข้อยบ่อั่นมันออกจั่งซี้บ่เคยออก33จักเที่ยเนาะ
โตใดล่ะบัดนี้
มันบ่เคยออก 3
งวดกว่านั้น มันออกสิบสามกับเก้าสามแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้มันมาออกแปดเจ็ดกับสามสาม
อืม
นั่นน่ะ
มันออกอิหยังก็13บ่
งวด
งวดกวนงวดกวนแบบนี้
สิบสาม
เอองวดก่อนก่อนนั่นล่ะ
เออ
ไล่แต่งวดก่อนพู้นล่ะมา
สิบสามกับเก้าสาม
กับสิบสามกับเก้าสาม
แมน
13 กับ93
อืม
บัตรงวดนี้แปดเจ็ด
กับสามสาม
สามสาม
เออนั่นละ
33 3มันยังอยู่เดะ
สามยัง งวดนี้สามยังบ่บัดนี้
มันย้อนมัน มันย้อนใส่กันเนาะ
มันบ่ย้อนใส่กันดอกเฮง
ย้อนตัวสามเก้าสามเก้าสามเนาะเลขสามตัวหวดกว่าน่ะ
ว่ามันก็เว้าบ่ได้เดะมันมาเดะมันบ่มีรากเนาะ
มันก็บอกว่าถือ
ให้แม่ ให้แม่เป็นผู้คิดซะผู้จัก อันนี้อ่านบ่กอกเนาะพ่อ
เออมันชัก
ข้อยสิซื้อคันซื้อสิซื้อ73
เออ
9มันก็ออกได้คือเก่าเถอะเฮง
ตำลาว
ตัวมัน 7 9 เนาะ
เห็น มันออกได้ก็ล่ะ
ข้อยบ่ได้มาเขียนเนาะข้อยก็บ่รู้จักข้อยก็ซื้อไปผีบ้าไปซื่อซื่อเนาะข้อยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ให้แม่คิดแล้วก็เฮา
ผู้จ้างตักตั้งหลักร้อยหลักซาวก็บ่ตั้งนี่
มันว่าให้หวดมัน มันออก
เจ็ดสามบ่แม่
ข้อยสิซื้อ37 73บ่มันสามเนาะมันคือสามเหลือหลาย
มีจักคู่แม่สิซื้อปกติ
ฮ้วยข้อยบ่ซื้อหลายคู่เดะถามพ่อใหญ่เฮงข้อยมักหลายข้อยก็ซื้อ
บ่เอาคู่เดียวติซื้อเลขนั่น
ซื้อสองตัวสามตัวกลับไปกลับมามันออก อือ33ติ
สามสามกับแปดเจ็ดเอาคือ
สาม แปดเจ็ดติ มันต้องเอาเจ็ดไปใส่สามแหล้วเจ็ดสามสามเจ็ด
แม่น แน่ แน่คือจะได้ก็คือเจ็ดสามบ่หนีหนีอีแม่
อยู่หว่างนี้ล่ะ
สามยังยังบ่แม่
มันมันออกเกะเออมันออก
ออกสามงวดก็ยังคือเก่าแม่นบ่คะ
ยังนี่มันยังอยู่คันมันบ่อั่นมันออกไปทั่วประเทศออกเลขลาวแต่ว่ามันเป็นไปหยัง
ค่ะ
แต่ว่าซื้อผีบ้ามันถูกไป แต่ว่าแต่ข้อยบ่ได้ได้เดะคันฝันใครอยู่มันบ่ฝันนำนี่ล่ะ
อันอันนี้ให้ พี่น้องก็คือย้ำเด้อพี่เอ็นเจ๊ตังมาหาแม่เนาหั่นคิดฮอดก็เลยมาหาก็เลยแวะมาเล่นนำแม่เพิ่นอยู่บ้านบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขลาวนี่ถูกมาซุงวดเลขไทยนี่ถูก
จักมันสิออกบ่ออกว้า ข้อยก็จั่งใด ข้อยบ่ ถูกอยู่ว่าหั้นซั้นถูกสาม
บ่ต่ำกว่าสามงวด
ถูกสามมื้อสองมื้อมื้อวานมื้อก่อนก็บ่ได้ซื้อ
ค่ะ
คาบุญมื้อคืนวานก็บ่ได้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
คาบุญ
สรุปวันที่สิบห้านี่ให้ตัวใดเกาะ
ดึงไว้
เจ็ดสามตรงๆเลยบ่
มัน ก็สิซื้อไปได้จักห้าบาท <laughs> สิบบาท ก็ข้อยบ่ได้เฮ็ดข้อยบ่ได้ไปข้อยหาไปซื่อซื่อมันคันมื้อใดข้อยบ่มักข้อยก็บ่ซื้อไปดอกว่ะ
เอาตามนี้เด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลข
เราคือ
มันบ่ได้ไปหาเอาเลขเนาะ
ของแม่เนา
มันน่ะจักจั่งใด
เอาเป็นเจ็ดสามเนาะแม่เนาะ
มันบ่ได้
สามเจ็ดเจ็ดสามซื้อโลด
ตำลาวสามเจ็ดเจ็ดสามวันที่สิบห้ามกราคมพศสองพัน
ซื้อโลด ซื้อลองเบิ่งอย่าซื้อหลายข้อยแต่มันน่ะยามมันได้หั้นนะ
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพุธนะคะ วันพุธวันพุธนะคะ
ข้อยว่า ข้อยถูกข้อยว่าสิไปหาซื้อนำป้าน้อย
เอาฝากตำไทย FC เนี่ยถือมาหลายงวดแล้วก็ได้ ถือจะงวดก็วังหันสามงวดติดบอกให้สี่งวดติด
อ่าสามงวดอยู่มันก็ซั้นมันถูกจนบางวดอยู่เที่ยหนึ่ง
อ๋อ
ว่าหั้นคันก็มาซื้อนี่ล่ะมันก็มาถูก
สามงวดติดว่าง่ายซะเอาขอตำไทยให้
เอออืม
FC เนี่ยมันเป็นเลขฟันบอกให้เลขมักบอกให้เลขเก่งเอาบัดนี้
เลขมักนี่แล้วสิเก่งยังถามพ่อใหญ่เฮงบ่เขียนจักเที่ย
เก่งเอาโลดบ่
เนาะเพราะมันออกเนาะ มัน มันก็ออก09บ่ว่าหั้นข้อยก็สิซื้อ19
ค่ะ
91มันออก51บ่ข้อยก็ซื้อหั้นแหล้วก็
แม่น เอาตัวใดบาดนี้เลขไทย
ข้อยก็สิซื้อซุ ซุมนี้ล่ะ
เพิ่นก็
เลขไทยตัวไหนวะ
64ก็เป็นไปได้เดะเลขลาวก็ได้ เว้าซื่อซื่อเลขลาว
เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าฟันหาหนึ่งมันเพิ่นก็ได้ตัวละหลายบาทไปเลย
งวด งวด งวดว่างหันน่ะ แม่ฟันหาหนึ่งเลยบ่
แม่น
ว่าได้เงินเป็นหมื่นพู้นแหล้ว
ป๊าด
ไอ้สิหาก่อนก็ได้ 60 เพิ่นสองตัวตั่วก็ 15 11ตั่ว
ฟันจักโตอีแม่งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว เท่านี้
อา ไปซื้อหยัง
งวดนี้ได้ฟันตัวใดบาดนี้
งวดนี้มันออก09ซื้อ19 29ไปนี่แหล้ว ซื้อ19 91 29มันออก09แม่นบ่
แม่น
หามันก็คันมันเป็นมันก็สิเป็นเนาะ
สิบ
คันมันขึ้นแต้มมันก็สิบ่616อยู่ไปนี่บ่ อันมันออก51มันเคยเป็นเดะ ข้อยก็สิซื้อ19
อ๋อ
91เท่านั้นก็ซื้อดอก
หาหนึ่ง
สามมันออกเลขลาวบ่นี่ข้อยอันนั้นน่ะข้อยก็สิซื้อแม่น37คือกันนะเลขใหญ่
ลาวเอา อะ อ๋อ
3773คือเก่า
เอาเลขลาวนี่เอาไปแล้วเด้อพี่น้องเจ็ดสามสามเจ็ดบัดนี้เลขไทย
ข้อยก็คันมันบอกข้อยก็ซื้อเลขใหญ่แหล้ว
เลขไทยเลขง่ายก็เดียวสามเจ็ดเจ็ดสามไม่โอ้จะได้มา
โอ้เลขเลขเลขใหญ่ก็สิเอาคือกันสามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็อีหยัง
ซื้อ ว่า
แม่
เกาะ
ก็นี่ล่ะก็สอง 19 91ข้อยก็สิซื้อ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับสองเก้าเก้าสองสรุปสามคู่นี่บ่
เออ มัน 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 เพราะว่ามัน มัน มันเป็น09คัน09ข้อยตีง่ายเดะ
อืม เป็นหนึ่งขึ้นเลยบ่ปัดขึ้นเลยบ่
อีหลี เออ อือ ข้อยซื้อจั่งซั้นมันบ่เคยมันเคยเป็นบ่
ค่ะ
แต่งวดนี้มันจั่งใดบุ
อืม
มันถูกดู๋หลายเขาก็สิเป็นจั่งใดล่ะ
ถูกดูหลายก็บ่รู้แหล้วพี่น้องว่างวดนี้สิถูกอีกบ่อีแม่ว่า
สิหลุยก็บ่จักแหล้ว มันก็สิหลุยก็บ่จักแหล้ว
ว่า
สรุปคืออีแม่เลาเก่งเอาเองเด้พี่น้องผู้ใดที่เขา
เก่งไปเล่าไป ฮ้วย เก่งเดา
เขา เขามาฟังเขามาเบิ่งคือเดา
เขาว่าเนาะ เห็นบ่พ่อใหญ่เพิ่นซื้อ31มันออกหยังเกาะเฒ่า
ฮะ
เจ้าซื้อ31 แหม
ขอยขอยซื้อสามเองมันบอกให้เองเด้หมดมันหัน
งวดอิหยังเจ้าว่าเจ้าซื้อ มึงบ่ได้สแต็กดอกบ่ซื้อกูออกอีหลีบ่ได้สแต็กมาขอข้อยบาดนี้
ข่อยข่อยมาซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันมาออกน้ำก้นอยู่นะ
ว่า
อิหยังน้อเพิ่นซื้อเนาะ
แม่น
บ่แม่นจะซื้องวดนั่นน่ะมันบ่
เพิ่นซื้อ
เออ
เข้ามันมาเข้างวดใหม่แม่นบ่
61 ข้อยว่าเจ้าไปซื้อหยัง61 63คือบ่ซื้อเอาเพิ่นก็บ่ซื้อ บัดออกมากำก่อนเรา
เออ อ้าวก็ธรรมดาแหล้วเนาะเพิ่นน่ะแต่ว่าหมาหมานอีหลีแม่นางหมาน
อ้าว จ้า เอ้อ จั่งว่าน่ะเนี่ยมา มาเป็นจั่งใดคือมันบ่ได้ฝันเดะล่ะบ่เขียนหยังเว้าตำหน้าตำหลังมันก็ถูกนะเนี่ยว่า
แสดงว่าหมานหมานหมานทั้ง
3883ก็ได้หลายอยู่เดะ
ตำไทยตำลาวนะคะก็สรุปนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากไปเสี่ยงโชคของตำลาวนี่
มันก็บ่มันมัน มันบ่ได้เฮ็ด มันคาบ่ได้นั่น
สามเจ็ดเจ็ดสามเด้อวันที่สิบห้าถ้าเป็นรัฐบาลไทยวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ข้อยสิซื้ออยู่
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ข้อยสิซื้อเหรอ ซื้อโลด37
ก็อย่าลืมสามเจ็ดเจ็ดสามคือเก่าเนาะแม่เนาะ
สิซื้ออยู่ ซื้อ
เก้า
แม่น
ตัวนี้ล่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าแม่นบ่
โอ๊ยข้อยก็ซื้อไปตามภาษาข้อยนั่นล่ะนะ
ฮะ
นะ อันพระเพิ่นว่าเนาะ อันพระผู้น้อยข้อยไปเฮ็ดให้บักแกกเว้าไปจั่งใดก็ถูกเนาะแม่ใหญ่ เว้าผีบ้าก็ถูก <laughs> ไปหาเพิ่นแหม
ผู้ใดแม่
จักแล้ว พระผู้น้อยเพิ่นว่า
ครูครูบ่าวบ่
แต่ว่าอาจารย์นะ
เออ อาจารย์บ่าว่ายายลาวว่าซั้นข้อยไปหาอย่าเมียไวหลาย
ยะครูบ่าวบ่ จ้ะ
โอ๊ย ข้อยก็สิเมียตั่วเนาะ ข้อยก็หนาว ข้อยไปหลายคน
ค่ะ
ไปแต่งให้บักแก๊กลูกอีเขียวมันป่วยหั้นเลาว่า ให้เจ้าซื้อดอกไม้เทียนมาเด้ออีแม่ว่าซั้นข้อยก็ไปเฮ็ดนำเพิ่น
อื ม จ้ะ อ่ะ จะได้ฝากพี่ฝากน้องไว้เป็นแนวทางเด้อผู้ใดเข้ามากะ
แต่อยากหัวแต่อยาก มันบ่ได้ไปหาเอาคือแต่กี้ตัง
ค่ะ
เอาว่าอีตู่บ่
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นเลขเก่งเลขมักของแม่เนาค่ะพี่น้อง
ว่าอีตู่ไปใส่ต่ำแน่เฮ้ยใส่ มันบ่แม่นเลขอิหยังดอกเลขอิหยังล่ะเลขพี่บ้าเว้าไปน่ะไป
เลขที่ว่าซื้อว่าถือสามงวดแล้ว ทั้งเลขไทยเลขเล่าว่าสัน
เอาเลขแล้วยังยังไม่ถูกอ่ะวันจันทร์ก็ถูกมื้อที่สองก็ถูกมื้อที่สามบ่ซื้อนี่มันบ่ได้ซื้อวันวางสองมื้อนี่มันบ่ได้ซื้อเนาะ
อืมค่ะ อ่ะ
<laughs> อันอย่างหัวน่ะบักกูแทนนะเน่าเน่าเน่าตืบเลขกูดอกมันน่ะว่า บักกูแทนแต่อยากว่าแต่อยาก
อ่ะขอบคุณแม่เน่าหลาย ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็รู้ไปหาเอาตัวตังสวัสดีเอามาเอาอีตู้ถุงมาใส่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ